อืมโอ้ ยอด ปาดโธ่ พี่น้องมึง เออจะไปตัวนี้ไหม ว่ามันว่ามันงูไง อ๋อ สองสองพี่น้องสองสอง พี่น้อง ใหญ่ใหญ่ใหญ่ สองตัวพี่น้องสองตัว สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่หมดสาวครับผมพี่น้อง มื้อนี้ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับผม สเบ็ดปั๊มครับมื้อนี้ เบ็ดปั๊ม ขวด น้ำอัดลมครับผมขวดอันนี้ครับผม น้ำอัดลมครับนี่ แต่แท่นปั๊มครับพี่น้อง ว่านมาคำขวดพี่น้อง ใส่ข้างๆหน้านี่แหละครับผม ใส่ทั้งปลานี่แหละน้ำห้องไปครับนี่น้ำห้องนี่ครับไป แต่มันก็เริ่มสิสวยได้แล้วพี่น้อง มีคนหนึ่งเขาอยู่นี่ครับผม ใส่ใส่เบ็ดเส้นหอยใส่ หนูครับท่านคุณคนละคนละพันครับผม อันนั้นในพันใส่หนู เอาใส่ ปากครับผมเอาลุยครับพี่น้องลุย เบิ่งดิมันจะคือบ่นี่ให้ล้างแรกเขานี่ ไม่ได้แล้วครับล้างหลายล้างแล้วครับผม ตั้งแต่จักตัวอยู่ครับมื้อนี้ โอ้ อย่างนี้ นี่ นี่พี่น้องเด้อ หอยดึงมาน้อยเนาะ โอ้หอยดึงอยู่พี่น้อง แต่มันบ่ดึงขึ้นพี่น้อง แต่ดึงขึ้นนี่คือได้เลยพี่น้องนี่ มันบ่ดึงขึ้นพี่น้องเลย รุดพี่น้องรุดจังสิ มึงมาใหม่นะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องนี่นี่นะนี่ หอยดึงจนก้น ก้นขวดลอยพี่น้องนี่นี่หอยนี่นี่ แต่บ่ดึงขึ้นพี่น้องเลย บ่ดึงขึ้นแรงมารุดพี่น้อง อืมโอ้ ยอด ปาดโธ่ พี่น้องมึง เออจะไปตัวนี้ไหม ว่ามันว่ามันงูไง ปาดโธ่ โซ่คนเด้วะ ว่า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  ว่ามันบ่ถือไหมพี่น้องตัวนี้ไหม บ่ค่อยกับบ่งามต่ำพี่น้องพุ่นน่ะ ว่ามันสิบ่ถืออื้อ เฮ้ย นี่พี่น้องสวัสดีครับผมนะ ปลาใหญ่ปอดที่พี่น้องเบิ่ง อุ้ย นี่ครับนี่แน่พี่น้องเลย คุ้มค่าคุ้มค่าพี่น้องตัวนี้ มาสุดยอดเป็นสุดยอดอืม หนาวหนาวเอ้ย ได้สองได้สองได้สองพี่น้องได้สอง เฮ้ย สองสองพี่น้องสองสอง พี่น้อง ใหญ่ใหญ่ใหญ่ สองตัวพี่น้องสองตัว ปาโต นี่ครับผมพี่น้อง ได้สามตัวครับผมนี่โอ้โห นี่ ปาดพี่น้อง เฮ้ย ผมนะครับผมความยาวครับผม น่าเป็นเมตรแล้วครับตัวนี้ สองตัวนะสองตัว สามครับสามนี่ เออไปไป ครับเริ่มแดดแล้วครับผม มันสาดเลยนะครับพี่น้องเนาะมันจากเบ็ดป้อมครับมันสาดนิดนึง หลังเรียบไก่เลยครับผม เดี๋ยวย่าไปนะครับพี่น้อง แต่หลังต่อไปพี่น้องนี่อยากเห็นนี่นี่หลังนี่ มันดึงไปกลางน้ำมันครับผมหลังนี่กลางคลองมันครับผม จะไปว่าหนีกับอะไรครับพี่น้องนี่สามสี่หลังครับผม เบื้องหลังนี่ก่อนพี่น้อง มันคือบดินมันหลุดแต่เบื้องก่อนพี่น้อง มันดึงไปกลางครับผม เฮ้ย แต่ปลาคอยังตัวนี้นะพี่น้องเอาปนพี่น้องต้มพี่น้องเนาะ ต้มสมปลาคอไงนี่นะ โอ้ โอ้ดึงพี่น้องดึง โอ้พี่น้อง คือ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 มันตายแล้ว คือคือคือมันตายพี่น้อง เอ้ยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ เฮ้ยได้สมใจปากเลยพี่น้อง นี่เขาว่าปากหมานี่พี่น้องเนี่ย มันกอตาพี่น้องเนี่ยมันเลยจูตายซ้ำเฮ้ยสุดยอด ตัวใหญ่ไง โอ้ คุ้มค่าเลยตัวนี้วะ ได้ปลาไหลสองสามตัวครับพี่น้องน้อยตัวหนึ่งครับผม เบิ้งตัวน้อยพี่น้อง เบิ้งตัวใหญ่พี่น้อง อ่ากับปลาคอตัวหนึ่งครับผมนี่แต่มันตายครับตัวนี้ สไลด์ให้พี่น้องตัวใหญ่เนาะ นี่มันตาย อันนี้ใส่เงี้ยหอยครับนี่ เงี้ยเงี้ยหอยเชอรี่ครับผม หอยเชอรี่ครับผม พี่น้องครับผมนี่แหละครับเมื่อนี้ครับพี่น้องเช้านี้ครับผลงานครับผม ได้จัมโบ้ตัวหนึงครับผมจัมโบ้ บิ๊กจัมโบ้ครับผมตัวนี้ สองตัวพี่น้อง บิ๊กจัมโบ้ครับเออหูสุดยอดพี่น้อง ได้ปลาไหลหน่อยตัวหนึงครับผมได้ปลาไหลใหญ่สองตัวครับพี่น้องใน แล้วก็ปลาคอตัวหนึงครับพี่น้องนี่ลงมาครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ก็ได้ แต่มันตายครับพี่น้อง ใส่เงี้ยหอยเชอรี่ครับนี่ เอาเงี้ยบักหอยใส่ครับผม ตัวนี้ มีหูเลยพี่น้องมูส่งพี่น้องเลยพาด ปลายเถาครับผม อุ้ยยาวประมาณเมตรกว่าครับตัวนี้ครับผมพี่น้องเบิ้งพุ่นน่ะ อุ้ยคุ้มค่าพี่น้อง คมนี้ครับผมตัวนี้ พาดที่ตัวพี่น้องสองศอกไปแล้วครับผมศอกสองศอกครับผมตัวนี้ อุ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า มีหอยเชอรี่ครับผมนี่ครับผม อืม ใส่พี่น้อง ใส่ถุงครับผม พี่น้องครับ ตอนนี้จะขอตัวไปก่อนเด้อครับผมพี่น้อง ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม ประมาณเกือบสองโลครับนี่ครับผม ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สองโลพี่น้องสองโลฮ่าฮ่าคุ้มค่าพี่น้องมือนี่ ไปครับไปห้อง มายกไก่ยกครับผมมาอยู่พุ่งครับพี่น้องทั้งเขาครับผม